โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับจำนวน 2,000 บาทนะครับจากบริษัท Bitkub นะครับผมนี่ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า BNB นะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเก็บเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับที่จะใช้ในการรับเงินฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋านี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำวันนี้นะครับก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับ Binance.co.in นะครับเว็บนี้ทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะผมเคยสอนการสมัครการใช้งานไปก่อนหน้านี้แล้ว1คลิปแต่วันนี้จะมาทำการสอนการสมัครการใช้งานการถอนเงินนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับดูให้จบคลิปนะครับผมโอเคนะครับเมื่อใครกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดมาแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าลงทะเบียนนะในส่วนของเว็บไซต์นะครับมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะก็แนะนำนะครับให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือ Android iOS เลยนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วนะครับชื่อผู้ใช้นะครับให้เราตั้งเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษก็ได้นะครับบวกตัวเลขนะใส่รวมกันไปนะครับช่องที่2นะครับเป็นอีเมลนะครับเราก็ตั้งลงไปนะครับผมจะ Gmail หรือว่า Hotmail ก็ได้นะครับแล้วก็รหัสผ่านทั้ง2ช่องต้องเหมือนกันนะครับผมในส่วนของรหัสผ่านแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยนะครับถ้ามีการยืนยันในอีเมลนะครับก็เข้าไปยืนยันในอีเมลด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยละนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้ก็จะแสดงยอดที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็พลังงานนะครับแล้วก็ยอดเงินที่เราถอนออกไปนะครับผมจะไปไวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะเพราะว่าจะแนะนำตั้งแต่การถอนเงินจากเว็บนะครับเข้าไปยังกระเป๋าแล้วก็ถอนจากกระเป๋าเข้าไปยังธนาคารนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับในหัวข้อด้านบนนะครับจะมีแผงควบคุมนะครับแผงควบคุมเนี่ยก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์เลยนะครับผม มาดูที่ ยอดBinance Coin นะครับที่เป็นรูปเหมือนหลอดไฟนะอันแรกเลยอันตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของเมนู Faucet นะครับโฆษณา PTC ลิงก์สั้นใหม่นะครับแล้วก็ Offer นะครับการอ้างอิงนะครับเกมคงที่นะFaucet นะครับอันแรกนะครับจะเป็นการเคลมในส่วนของเหรียญ BNB นะครับเป็นหน่วยซาโตชินะครับผมนี่เราจะได้รับทุกๆ10นาทีนะครับใครที่มีเวลาว่างนะครับก็สามารถมากดรับได้ฟรีวิธีการกดรับนะครับแก้แคปชั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพตามที่หัวข้อกำหนดเลยนะครับเป็นการแก้แคปชั่นนะครับผมทำให้ครบนะแค่นี้ง่ายๆนะครับผมทุกๆ10นาทีใครมีเวลาว่างก็มากดรับได้เลยแล้วก็กดเรียกร้องตอนนี้นะครับอันนี้คือยอดจะรวมไปที่ยอดคงเหลือด้านบนซ้ายมือนะครับผมรอเวลานับถอยหลังอีก10นาทีเราถึงจะมากดต่อได้นะ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของโฆษณา PTC นะครับสำหรับโฆษณาตรงนี้นะครับผมก็สามารถมากดดูโฆษณาได้นะครับผมจำนวน 10 วินาทีนะครับรับจำนวน 65 ซาโตชินะครับก็สามารถมากดดูได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นลิงก์สั้นนะครับอันที่3นะลิงก์สั้นตรงนี้นะครับจะเป็นการแก้ short link นะครับยังไงเนี่ยก็ลองเข้ามาทำดูนะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับการที่เราทำผ่านมือถือตรงนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าการกดหน้าเว็บโฆษณาเนี่ยจะเยอะมากนะครับแนะนำให้เราทำบนคอมนะถ้าเราทำได้ในมือถือเนี่ยก็แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันก็ได้เยอะเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะครับผมเป็น offer นะครับ offer ตรงนี้นะครับจะเป็นการทำในส่วนของแบบสอบถามนะครับผมหรือเป็นการเยี่ยมชมเว็บต่างๆนะครับอันนี้ต้องลองทำดูนะอันนี้ผมไม่ค่อยลองไม่ได้ทำดูนะครับผม ต่อมาเป็นการอ้างอิงนะครับในส่วนของการอ้างอิงเนี่ยก็จะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถคัดลอกนะครับไปเชิญเพื่อนต่อได้ไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้ 15% ของรายได้ของเพื่อนนะครับผมเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเกมคงที่นะครับตรงนี้จะเป็นเหมือนกันการเดิมพันนะผมไม่แนะนำให้เราเล่นนะครับอันนี้ขอข้ามเลย มาดูที่หัวข้อต่อไปนะครับการขุดนะ การขุดเนี่ยเป็นการขุดเหรียญ BNB นะครับในเว็บเนี่ยมันมีให้ขุดนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับถามว่าจะขุดได้อย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีพลังงานที่เป็นสายฟ้านะครับสีฟ้าตรงนี้เลยนะ286เนี่ยคือสายฟ้าของผมที่ผมมี ตรงนี้หาได้จากช่องทางไหนนะครับ1นะครับหาได้จากการเคลมทุก10นาที 2 การ ดูเว็บโฆษณา 3 การแก้ short link 4 การเชิญเพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนทำเราก็จะได้รับในส่วนของ พลังงานมาด้วยนะครับผม แล้วก็มีการรับพลังงานฟรีตรงนี้นะครับผมรับพลังงานนะ โอเคนะครับตรงนี้เราจะขุดได้อย่างไรนะครับเมื่อเรามีพลังงานแล้วให้เราเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับในกรอบตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่า Binance Miner นะครับตรงนี้จะเป็นการเพิ่มกำลังขุดของเรานะครับโดยการใช้พลังงานตรงนี้นะ5 20 แล้วก็100นะครับกดเพิ่มไปที่100นะครับผมมี100นะครับเพิ่มไปเลย โอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการเพิ่มกำลังขุดเป็นที่เรียบร้อยละนะครับนี่เหลือ2พลังงานนะ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับเวลาที่เหลือจนกว่าจะ สละจนหมดนะครับก็คือรอเวลาตรงนี้หมดนะครับผมเราถึงจะได้รับในส่วนของยอดBNB ที่เราขุดไปนะครับจำนวนที่เราขุดนะครับผมก็คือให้เราดูตรงนี้นะครับพลังงานของคุณนะที่เราใช้ อันนั้นลงไปนะครับเป็นพลังงานลงไปนะครับผมอันนี้เป็นพลังกำลังขุดของเรานะครับ 96.74 H นะครับผมนี่คือกำลังขุดของเรานะ แล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับประมาณ 1,000 ซาโตชินะครับถ้าใครมีพลังงานเยอะก็มาเพิ่มตรงกำลังขุดนี้เยอะๆนะครับเราจะได้เยอะมากนะครับผม ต่อมานะครับดูตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของที่เราเพิ่มกำลังขุดลงไปนะครับนี่เป็นชื่อของเรานั่นเองนะครับ นี่แค่นี้เองแล้วเราก็ปล่อยไปเลยให้มันขุดโดยอัตโนมัตินะครับรอเวลาหมดแค่นั้นแล้วเราก็รับยอดตรงนี้ไป นะครับมาดูวิธีการรับพลังงานตรงนี้นะครับผม รับพลังงานตรงนี้ก็เป็นการแก้ captcha นะครับ เพื่อที่จะรับพลังงานเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะรับได้น้อยนะครับผม ทุก 2 นาทีนะใครที่มีเวลาว่างก็มากดรับได้นะครับ ต่อมาการเงินนะครับ การเงินก็มีเงินฝากแล้วก็ถอนนะ กดไปที่ถอนเงินเลยนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 ซาโตชินะครับ ก็คือใส่ 0.0003 ตัวแล้วก็ 1000 นะครับนี่ อย่างนี้คือขั้นต่ำ สำหรับการถอนเงินนะครับ แต่คนที่ทำครั้งแรกนะครับ ยังไม่ได้กรอกลิงก์กระเป๋านะ ให้มากดที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่อยู่อีเมลนะครับ FaucetPay นะครับ ก็ให้เราใส่เป็นอีเมล FaucetPay ลงไปนะครับผม ใส่อีเมล FaucetPay แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ มันจะเป็นการลิงก์กระเป๋าของ BNB ไว้ให้ อันนี้ผมใส่อีเมลไปแล้วมันก็ลิงก์เป็นกระเป๋าของ BNB เข้ามาให้นะครับผม ต่อไปนะครับไปดูที่หน้าแรกนะครับ ตอนนี้ผมมียอดอยู่ที่ประมาณ 110,766 ซาโตชินะครับ ถามว่าตรงนี้ทำอย่างไรถึงได้เยอะนะครับหนึ่งเลยก็คือการแนะนำเพื่อนที่ได้เร็วมากๆนะครับ เพราะว่าเราได้รายได้จากเพื่อนเนี่ย 15% ไปแนะนำเพื่อนนะครับ ถึงจะได้เร็วนะ โอเค เดี๋ยวผมถอนเงินเลยแล้วกันนะครับ ถอนเงินอันนี้ ผมจะถอนทั้งหมดนะครับที่ 110,766 นะครับ กดถอนนะครับ นี่นะครับสถานะนะครับ ผมรอดำเนินการนะครับ ผมนี่ยอดที่เราถอนไป นะครับ ผมรอเงินเข้านะทุกคนนะ ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้อนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถอนเงินจากเว็บไซต์นะครับ ก็รอประมาณ 10-30 นาทีนะ เงินก็เข้ามาที่ FaucetPay แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเงินเนี่ยมันเข้ามาหรือยังนะครับผมโอเค ตรงนี้นะครับผมเป็นประวัตินะครับ การรับเงินนะ ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย 110766 BNB นะครับฟรี Binance นะครับผมจ่ายจริงนะเว็บนี้ แล้วก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับที่เพื่อนๆอยากจะทำการขายเหรียญนะครับ BNB นะครับ อย่างเช่นใน FaucetPay เนี่ยมันไม่มีการขายเหรียญแบบ โดยตรงนะครับ โดยการขายแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ อันนี้ไม่สามารถทำได้แบบโดยตรงนะ เราจำเป็นที่จะต้องมี Bitkub Satang Pro หรือว่า Binance นะครับ 3 กระเป๋านี้ หรือจะเป็น Bitazza Zipmex ก็ได้นะครับ ใครที่มีกระเป๋าพวกนี้เนี่ยก็สามารถขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้นั่นอีกนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า FaucetPay เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อ ลิงก์กระเป๋าของ BNB Bitkub Satang Pro Binance ได้นะครับผมทำการลองเชื่อมต่อดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ให้เรามากดตรงที่อยู่ที่เชื่อมโยงตรงนี้นะครับ ในช่องแรกนะครับ ให้เรากรอกลิงก์กระเป๋าปลายทางอย่างเช่น Bitkub เราจะโอนไป Bitkub ใช่ไหมเราก็มาที่ Bitkub เนี่ยคัดลอกนะครับ มีลิงก์กระเป๋า 2 อันนะเนี่ยมี 2 อันเลยนะครับ ผมลองทำการคัดลอกดูแล้วนะครับผมกดคัดลอกไปนะ แล้วก็มาวางตรงนี้ ในช่องนี้ก็เขียนคำว่า BNB BNB Bitkub นะ เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น Binance นะครับผม นี่ครับเป็น BNB นะแล้วก็กดลิงก์นะครับเนี่ยผมลองทำดูแล้วนะครับมันทำไม่ได้นะครับมันบอกว่า คุณป้อนที่อยู่ ที่ไม่ถูกต้องสำหรับเหรียญนี้นะครับก็คือ เหรียญนี้มันมี2อันนะครับผมมีอันบนกับอันล่างนะครับซึ่งผมได้ทำการทดลองดูแล้วนะครับผมมันไม่สามารถ โอนได้นะครับถ้าเราอยากจะโอนเป็นเหรียญ BNB โดยตรงเลยนะครับอยากจะใช้หรือว่าอยากจะขายเหรียญ BNB เนี่ยสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธีก็คือคุณจะต้องมีกระเป๋า MetaMask นะครับผม MetaMask นะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มโทเค็นนะครับเหรียญ BNB ไปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าจะทำอย่างไรนะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมเข้ากระเป๋า MetaMask เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เราทำการเพิ่มโทเค็นให้เรียบร้อยนะครับไปเพิ่มโทเค็นในส่วนของ BNB เข้ามาก่อนนะตรงนี้ใครที่แบบว่ายังไม่ได้เพิ่มเนี่ยก็ไปเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ผมเพิ่มไปแล้วนะ จากนั้นนะครับผมให้เรามาที่FaucetPay นะครับFaucetPay เนี่ย เราจะโอนเหรียญอื่นก็ได้นะถ้าเราไม่อยากโอนBNB อย่างเดียวนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะโอนเหรียญอื่นแทนนะครับผมในส่วนของ FaucetPay นะครับมันมีการแลกเปลี่ยนเหรียญด้วยนะมากดตรงหัวข้อซื้อขายนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเหรียญนะ การที่เราจะแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ย เราแลกเปลี่ยนได้นะครับผมก็คือ เราอยากเปลี่ยน BNB เป็น Ethereum Bitcoin Dogecoin Litecoin เราเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่การที่เราจะเปลี่ยนในส่วนของตรงนี้เนี่ย ราคานะครับมันจะไม่ตรงตามตลาด 100% นะครับเพราะว่ามันจะได้น้อยกว่าราคาตลาดณปัจจุบันนะครับก็ต้องยอมนะถ้าใครอยากจะแลกนะครับส่วนคนที่แบบว่า เฮ้ยผมอยากจะเปลี่ยน BNB เป็น Dogecoin ก็เปลี่ยนแล้วก็เชื่อมต่อลิงก์กระเป๋าปกติได้เลยนะครับแต่ผมอยากจะทำให้ดูในส่วนของ BNB นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะโอนเงิน BNB ไปกระเป๋าอื่นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะกลับมาที่การเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับไปที่ MetaMask นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์กระเป๋านะครับลิงก์กระเป๋าใน MetaMask มาก่อนนะกด Copy ตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อฉลากเป็นBNB MetaMask นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น BNB แล้วก็กดลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับผม เชื่อมโยงที่อยู่ของคุณสำเร็จแล้วนะครับก็คือมันเชื่อมต่อกับ MetaMask ได้นะครับนี่เชื่อมต่อเสร็จมันจะเด้งลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการถอนเงินนะครับจากFaucetPay ไป MetaMask นะครับผมโอเคนะครับด้านขวามือนะครับตรงนี้ผมเชื่อมต่อโดยผ่านมือถือขึ้นมาให้ดูนะ ว่ากระเป๋า MetaMask ที่ผมเชื่อมต่อไปเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับสังเกตตรงนี้นะครับผมเป็น Account 1นะครับ0ดอลลาร์นะครับเป็นเลขกระเป๋านะ 0x2d76 นะครับที่เราเชื่อมต่อไปนะครับผม 0x2d769c นะครับผมก็คือมันตรงกัน นะครับผมอันนี้เป็นยอดกระเป๋าลิงก์กระเป๋าที่เราเชื่อมต่อไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอนเงินจาก FaucetPay ไป MetaMask นะครับให้เรากดไปที่ถอนนะครับ จากนั้นนะครับการถอนมี 2 แบบนะครับผมก็คือถอนแบบปกติ 4 ชั่วโมงเงินไปยังกระเป๋า ถอนแบบพิเศษนะครับ 5 นาทีเงินไปกระเป๋านะครับ แต่ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับผม เราจะถอนเป็น BNB ใช่ไหมเราก็เลือกเหรียญ BNB นะครับทั้ง 2 ฝั่งเลย แล้วก็กดทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการถอน BNB นะครับ ค่าธรรมเนียมแบบปกติแล้วก็แบบพิเศษเนี่ยจะเท่ากันนะครับผมเพราะว่าผมถอนบ่อยนะ ก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 31,500 ซาโตชินะครับผมนี่ ส่วนยอดที่เราจะได้รับก็คือด้านขวามือตรงนี้ ผมจะถอนภายใน 5 นาทีนะครับ กดให้เรากดถอนเลยนะครับ นี่รอประมาณ 5 นาทีนะครับ มันก็จะเข้าไป MetaMask ของเรานะครับผม สังเกตตรงนี้ได้นะครับ จะมีประวัติการทำธุรกรรมนะครับ อันนี้ผมถอนไป MetaMask นะครับ 1 2 3 4 ครั้งละ ด้านล่างด้วยนะครับ เนี่ยถอนไป MetaMask นะครับ เพื่อเป็นค่าธรรมเนียม หรือว่าค่าแก๊สที่แลกเปลี่ยนACT กันช่วงนั้นนะครับผม อันนี้ผมถอนไปเรียบร้อยละนะครับ รอเงินเข้าไปที่ MetaMask นะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะประมาณ 2 นาทีนะครับ เงินเข้า MetaMask นะครับผม นี่ครับ BNB นะครับ 0.04 นะครับผม 15 ดอลลาร์จุด17นะครับ ตรงนี้นะครับผมเรามีเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็โอนจาก MetaMask นะครับไปยังBinance นะครับผมสำหรับขั้นตอนการโอนเงินจาก MetaMask นะครับไป Binance นะครับผมให้เราเข้าไปที่กระเป๋า Binance ก่อนนะครับ ผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ากระเป๋า Binance บนแอปมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดตรงรูปกระเป๋านะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดค้นหาเหรียญ BNB นะครับผม BNB นะครับนี่แล้วเราก็กดเข้าไปนะ จากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่าฝากด้านล่างขวามือนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเป็นอันที่ 2 ตรงนี้นะครับผม BEF 20นะครับผมก็คืออันที่ 2 นะ ให้เรากดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมมันจะมีลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะ ให้เรากด Copy นะครับ มันขึ้นคัดลอก Wallet แล้วนะครับผม จากนั้นไปที่ MetaMask นะครับ พอเรามาถึงกระเป๋า MetaMask แล้วนะครับผมให้เรากดตรงคำว่า Send นะครับผมตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็วางลิงก์กระเป๋าของ Binance นะครับ ลงไปแล้วก็กด next ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เราใส่ยอดทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับผมในส่วนของเหรียญ BNB วิธีการกรอกยอดทั้งหมดนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า use max นะครับผมตรงนี้ กดเข้าไปก็คือเราจะถอนไปทั้งหมดเลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นยอดทั้งหมด จากนั้นกด next ด้านล่างนะครับ รอสักครู่นะครับผม มันจะคำนวณแล้วก็บวกค่าธรรมเนียมให้เรานะครับ อันนี้มันหักค่าธรรมเนียมนะครับผมประมาณ 11,000 ซาโตชินะครับ ยอดที่เราจะได้รับก็ตามนี้เลยนะ กด send ด้านล่างนะครับผม มันกำลังทำการโอนเงินไปBinance ให้เรานะครับผม โอเคนะครับผมก็ได้ทำการโอนไปกระเป๋า Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในกระเป๋า Binance นะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนจากMetaMask มานะครับ ก็อยู่ระหว่างการยืนยันนะครับผมก็ต้องรอการยืนยันให้ครบขั้นตอนนะครับ ก็คือ 15 ครั้งนะครับผมตรงนี้นะ รอนะครับให้มันครบ 15/15 นะ ถึงจะทำการยืนยันยอดเงินของเราได้นะครับผมรอสักครู่นะโอเคนะครับผมเมื่อสถานะขึ้นคำว่าสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือยอดเงินของเราเนี่ยก็จะขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญ BNB นะประมาณ 510 บาทนะครับผมที่เราได้ทำการโอนมานะครับ ถ้าเราจะขายเหรียญผ่านกระเป๋า Binance เลยก็สามารถขายได้นะครับผมแต่ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปหาข้อมูลสำหรับการขายเหรียญบนกระเป๋า Binance เองนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่สอนนะครับในส่วนของกระเป๋า Binance สำหรับการขายเหรียญแบบ P2P นะครับก็ให้เราไปดูใน YouTube นะมีคนสอนอยู่นะครับ ผมจะทำการขายเหรียญส่วนใหญ่ผมจะขายโดยกระเป๋า Bitkub นะผมก็จะโอนจาก Binance ไป Bitkub นะครับแล้วก็ขายแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารนะครับ แต่มันจะหลายขั้นตอนนิดนึงแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมนะครับแต่ส่วนตัวผมยอมรับได้นั่นเอง ใครที่แบบยอมรับค่าธรรมเนียมไม่ได้นะครับ ก็ขายเหรียญในส่วนของ Binance เลยก็ได้นะ ขั้นตอนการโอนเงินจากBNB นะครับในส่วนของ Binance นะโอนไป Bitkub นะครับ ก็ให้เรากดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าในส่วนของ Bitkub มาใส่นะครับผมโอเคนะครับ ก็อยู่ใน Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มากดตรง Wallet เลยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ BNB นะครับ ให้เรากดคำว่าฝากนะ กดฝากไปนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้กดตกลงนะครับผมให้เราคัดลอกอันแรกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้ง 2 อันเนาะ มาที่ Binance นะครับผมวางลงไปอันช่องที่1นะครับ แล้วก็ไปเอาอันที่2มา นี่ครับ กด Copy แล้วก็มาวางในช่องที่2นะครับ ตรงนี้ ที่มันเขียนคำว่า Memo นะครับผมนี่วางลงไป จากนั้นนะครับก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ผมจะกดโอนไปทั้งหมดกดสูงสุดเลย นะครับผมแล้วก็กดการถอนนะครับ กดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาจะให้เรากรอกรหัสยืนยันนะครับ ที่ส่งผ่านเบอร์โทรของเรา แล้วก็ส่งผ่านอีเมลของเรานะครับ กดส่งโค้ดก่อนนะถึงจะได้รับโค้ดนะครับ โอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการส่งการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเงินเข้าไปยัง Bitkub นะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของ Bitkub เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเข้ามาหรือยังที่เราได้ทำการโอนเงินไปนะครับ จาก Binance มา Bitkub นะ สังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับ ยอดเงินเนี่ยบวกขึ้นมานะครับ ประมาณ 500 บาทนะครับผมเป็น 2,100 นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมมีประมาณ 1,500 ถึง 1,600 นะ หรือจะกดตรงรูปนาฬิกาตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกไปที่คริปโตนะครับนี่ตรงนี้ ยอดล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นในส่วนของเหรียญ BNB ที่โอนมาจากกระเป๋า Binance นั่นเองนะครับก็หลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับค่าธรรมเนียมก็ถูกหักไปนะครับยอดที่เหลือทั้งหมดก็คือ 0.03978947 นะครับยอดเนี่ยถูกหักไปจากค่าธรรมเนียมเหลือเท่านี้นะครับผมถ้าเรายอมรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเปิดอีเมลการแจ้งเตือนให้ดูว่ามันเข้า Bitkub จริงหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ อีเมลแจ้งเตือนนะครับว่ามีการฝากเงินเข้าไปยัง Bitkub นะมันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนการขายเหรียญเป็นเงินบาทนะครับผมตอนนี้นะครับเงินบาทที่ผมมีอยู่เนี่ยประมาณ500นะครับผมประมาณ500นะครับที่ไม่ได้ซื้ออะไรไว้นะครับผม 1,000 บาทเนี่ยผมซื้อเหรียญไว้นะ อันนี้ก็ขอข้ามนะครับ ให้เรามากดตรงBNB นะครับผมจะทำการขายทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับในราคาตอนนี้อยู่ที่ 12,700 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ ให้เรากดไปที่ขายนะการขายเนี่ยมีขายแบบ Limit Market นะครับ ผมจะขายแบบ Market นะก็คือขายแบบทันทีไม่ต้องตั้งราคาขายนะครับ กด 100% เลย กดขายนะครับกดโอเค กดโอเค มาที่ Wallet นะ โอเคนะครับเราได้ทำการขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะกดรูปนาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดที่เราขายไปนะครับได้มาที่ 2,092 บาทนะครับผมจะทำการโอนเงินเข้าไปยังบัญชีธนาคารเลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับผมถอนนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารไว้ใน Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อเนี่ยก็ไปเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับผม เราขายได้ 2,092 บาทนะครับเราก็จะทำการใส่ยอดลงไปที่ 2,000 ผมจะถอนเป็น 2,000 ถ้วนแล้วกันเนาะบวกค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 20 บาทนะครับก็ใส่ค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับยอดที่เราจะได้รับเนี่ยคือ 2,000 นะครับในส่วนของเศษ 92 บาทเนี่ยผมจะเก็บไว้ใน Bitkub แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ 2FA 6 หลักนะครับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อก็ไปเชื่อมต่อนะเพราะว่ามันจะต้องกรอกตอนที่เราถอนเงินหรือว่าเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเราก็กด withdraw นะครับผม ตรงนี้ก็รอการตรวจสอบนะครับรอไม่ถึง2นาทีน่าจะเข้านะสำหรับการถอนเงินของ Bitkub นะครับเพราะว่าผมถอนค่อนข้างบ่อยนะครับผม โอเคนะครับอีเมลแจ้งเตือนมาแล้วนะครับผมเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ 2,000 นะ นี่นะครับเข้ามาแล้วนะโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับจำนวน 2,000 บาทนะครับจากบริษัท Bitkub นะครับผมนี่ ก็เข้าไวนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองทำในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับสำหรับการโอนเงินนะครับเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยมันก็ค่อนข้างหลายขั้นตอนนะครับผม แต่สำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆนะครับ ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแนวทางสำหรับการทำและก็การถอนเงินนะครับ อาจจะหลายขั้นตอนมากๆนะครับ ผมยังไงก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube หรือว่าใน Google นะครับ มีคนสอนค่อนข้างเยอะนะสำหรับการโอนเงินต่างๆนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์หรือว่าทัก inbox มาถามได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ